สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพรผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็มีกำลังปานกลางค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่เป็นส่วนหลาย มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะก็พบว่ามีกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมหาสารคามค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะก็ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม และกาฬสินธุ์ค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 27-33 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน